ทาวน์เฮาส์พฤกษาวิว 56 ศาลายาหลังเซ็นทรัลศาลายา เดินทางโดยถนนบรมราชชนนี ผ่านเซ็นทรัลศาลายาก็จะพบหมู่บ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ ทำเลมีตลาดแจ่มแจ๋ว ขนาด 23.7 ตารางวาเป็นหลังหัวมุมนะครับ ส่วนกลางก็ค่อนข้างดูแลอย่างดี ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ครบครันไปด้วยสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ สามารถเดินไปเซ็นทรัลศาลายาได้เลย ตรงข้ามหมู่บ้านตลาดแจ่มแจ๋ว หาของกินก็สะดวกสบาย ห่างจากมหาลัยมหิดลเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น ฟรีดอกเบี้ยนานถึง 12 เดือน สำหรับผู้ที่ต้องการมีบ้าน ทาวน์เฮาส์พฤกษาวิว 56 ศาลายาหลังเซ็นทรัลศาลายา เดินทางโดยถนนบรมราชชนนี ผ่านเซ็นทรัลศาลายาก็จะพบหมู่บ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ ทำเลมีตลาดแจ่มแจ๋ว ขนาด 23.7 ตารางวาเป็นหลังหัวมุมนะครับ ส่วนกลางก็ค่อนข้างดูแลอย่างดี ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ครบครันไปด้วยสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ สามารถเดินไปเซ็นทรัลศาลายาได้เลย ตรงข้ามหมู่บ้านตลาดแจ่มแจ๋ว หาของกินก็สะดวกสบาย ห่างจากมหาลัยมหิดลเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น ฟรีดอกเบี้ยนานถึง 12 เดือน สำหรับผู้ที่ต้องการมีบ้าน